ค่ะ วันนี้นะคะ วิไลจะไปผัดกุ้งกันค่ะ ไปกินกันเลย สวัสดีค่ะแม่ๆวันนี้วิไลนะคะ ก็เอากุ้งนะคะของ บี เค Food เช่นเคยค่ะ ราคาเบามากๆ แล้วก็กุ้งตัวโอ้โหมาคือมา นี่ อยากจะบอกว่าแกะพร้อมเสร็จใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนี่ตัวเริ่มเลยนะคะ เอามาผัดกับน้ำซอสแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะโอ้โหเป็นเมนูที่ง่ายๆ แล้วก็ทำกินง่ายๆมากๆนะคะสำหรับแม่ๆนะคะ ที่แบบว่าอยากไปแบบว่าทำครัวบุญเขาเรียกทำครัวบุญไปวัดป่า ซื้อแบบว่ากับข้าวสำเร็จไปไม่อยากเสียเวลาปอกกุ้งนะคะ โอ้โห ตัวนี้บอกเลยแม่ แล้วที่วิไลเอามาจำหน่ายนะคะ ก็เพราะว่าวิไลอยากได้บุญด้วยอ่ะพูดกันง่ายๆเนอะเพราะว่าขายแบบว่าไม่เอากำไรขายแบบเออเราอยากที่จะไปร่วมบุญด้วยอ่ะใครทำโรงทานที่ไหนอ่ะอยากได้กุ้งตัวใหญ่ๆไม่ใช่แบบคือคือแจกทั้งทีแม่ตักกุ้งสองตัวใส่กระทงคนแบบ oh my god อะไรอย่างนี้นะคะสำหรับแม่ๆนะมันมันเวลาเราทำบุญเราต้องแบบทำให้ใจถึงอะแต่อันเนี้ยราคาไม่แพงด้วยแล้วก็เป็นราคาส่ง ถ้าคุณแม่ไปซื้อแบบพวกร้าน Fresh Mart ต่างๆ ที่แบบว่าเป็นร้านอาหารแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะมีค่า marketing บวกเยอะแยะมากมายนะ แต่ของวิไลเนี่ยก็ไม่มีค่า marketing ก็วิไลเนี่ยแหละบอกเอง ฮ่าฮ่านะคะ แล้วก็ซื้อที่นึงเนี่ยกล่องนึงอ่ะก็คือ ยี่สิบ โลแม่ เราทำโรงทานทีนึงอ่ะ ยี่สิบ โล สวยๆ ใสๆ เนื้อใหญ่ๆ จัมโบ้แบบนี้นะคะ ต้องที่ บี เค Food แม่ แล้วก็เขาก็มีบริการส่งใส่กล่องโฟมด้วยนะ แต่ว่าอย่างอย่างที่บอกนะคะ เขาแบบว่าเป็นเป็น factory เป็นโรงงานขายส่งนะคะ แล้วก็คุณภาพแบบเอกุมากๆ วิไลมีลูกขวบครึ่งนี่คือวิไลก็ผัดให้เขากินนะ เออ แล้วแม่ดูกุ้งความแบบอาจจะเอาไซส์ไหนให้ดูดีเนี่ย อ่า แม่เคยเห็นขวดน้ำปลาทิพรสใช่ปะนี่ใหญ่กว่าฝาขวดนะจ๊ะ แบบอันนี้คือไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่นะ แล้วก็มันก็มีไซส์เล็กนะ สมมติแม่อยากทำแบบเฮ้ยแกงส้มแจก แกงเขียวหวานกุ้ง เนื้อปลาดอลลี่อะไรอย่างเงี้ย คือสั่งได้นะ ก็สนใจนะคะ วิไลก็ใส่เบอร์เอาไว้ในในวิดีโอนี้แล้วกันนะ ถ้าสนใจก็โทรไปบอกว่านี่ Wilaibrands นะคะ อยากจะทำโรงทานแบบ Wilaibrands นะคะ แล้วก็ใส่ของดีๆของจัมโบ้แบบนี้นะด้วยรักจากใจ Wilaibrands ค่ะ แล้วเดี๋ยววิไลไปทำบุญก็โมทนาบุญร่วมกันนะคะนะคะ พอผัดเสร็จออกมาก็จะได้กุ้งคำโตๆแบบว่าแบบนี้เลยนะก็ถ้าใครที่คิดจะแบบว่าไปทำบุญแล้วหรือว่าซื้ออาหารไปฝากแม่ครัวที่วัดทำถวายพระนะคะ ก็สามารถสั่งได้ แล้วอย่างเงี้ยคือแม่ครัวก็ไม่โกรธเพราะว่าแกะเสร็จเรียบร้อย คุณแค่ละลายน้ำแข็งก็ผัดได้เลยนะ เพราะว่าบางทีเราไปวัดเราจะเจอเจ้าวัดอะไรอย่างเงี้ยไปฝากเขาไว้เราก็เกรงใจเนาะจะไปทำบางทีเราก็เวลาน้อยธุรกิจรัดตัว ถ้าเราแบบว่าอยากฝากเขานะคะ ก็ซื้อแบบสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาไปผัดให้เขาผัดให้หรืออะไรเงี้ยถวายพระแล้วดูคำโตๆแบบนี้เลยก็ยืนอยู่ที่อาณาจักรนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปวิไลผัดกุ้ง หวังว่าคุณแม่ๆนะคะ จะได้เทคนิคในการทำบุญดีๆนะคะ แบบว่าถ้าเราไปเจ้าวัดไปแล้วเจอเจ้าวัดอะไรเงี้ยเราก็คงไม่กล้าเข้าที่จะแบบไปทำครัวเขาเยอะเดี๋ยวทำไม่สะอาดจะโดนตำหนิเอา ก็อย่าให้เกิดความหมางใจกันค่ะ เราปฏิบัติธรรมเราปฏิบัติที่ใจทำอะไรต้องสุขใจไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าอยากร่วมบุญกันก็สั่งมาได้ค่ะ เราก็สามารถร่วมๆกันครบ ยี่สิบ โลนะคะ วิไลก็เอาไปส่งวัดป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อแบบว่าร่วมบุญกับเขาในการถวายภัตตาหารเช้า เพราะว่าทุกคนนะคะเราก็มีธุรกิจละตัวนี้ให้ดูบรรยากาศเนาะบรรยากาศของแถวที่ร้านที่อาณาจักรนะ เราก็มีธุรกิจรัดตัวเนอะ เราไม่สามารถแบบว่าเสียสละเวลาบางส่วนของเราขึ้นไปได้นานๆ แต่ว่ายังไงอ่ะเราก็สามารถทำบุญทำทานแล้วก็ภาวนาตอนกลางคืนกันได้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนเห็นคลิปแล้วจะมีความสุข แล้วก็คิดถึงชุดลูกไม้ คิดถึง Wilaibrands แอบขอโฆษณานิดนึงนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ